สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายแบบ HIIT กันค่ะ ซึ่งใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่อยากไปวิ่งหลายๆชั่วโมงนะคะ แนะนำให้ทำคลิปนี้เลยเพราะว่าเหนื่อยนะคะ เพลอๆเนี่ยสามารถ burn ได้เยอะกว่าการวิ่งแบบปกติอีกค่ะ หลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จนะคะ ร่างกายของคุณเนี่ยก็ยังมีการ burn อย่างต่อเนื่อง 24-72 ชั่วโมงเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ เหนื่อยแป๊บเดียวแต่ burn ได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ สามารถยืนทำได้เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะ พร้อมนะคะ มาเตรียมตัวมาเริ่มกันค่ะ ท่าแรกนะคะ ไปข้างๆแบบนี้เลยค่ะ ซ้ายขวานะคะ ท่า skater ค่ะ เดี๋ยวเป็นการ warm up ในตัวเลยนะคะ วันนี้ 10 นาทีขอให้เต็มที่นะคะ ให้มัน burn มากกว่าวิ่งเลยค่ะ ปกติเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ คือวิ่งใช้เวลานานนะคะ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้มีเวลาจริงๆ อยากได้แบบเข้มข้นเลยก็จัดตามคลิปนี้เลยค่ะ แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ แป๊บๆก็เสร็จเลย คลิปนี้ใครที่กระโดดไม่ไหวนะคะ เขย่งเท้าได้เลยค่ะ แต่ถ้าไหวนะคะ อยากให้กระโดดค่ะ เพราะว่าจะได้ burn ได้มากที่สุดนะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวค่ะ เสร็จไปแล้วท่าแรก ท่าที่2นะคะ เราจะแทงเข่าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ 1 2 นะคะ แล้วก็ 3 4 สลับกันนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทำเป็นท่า jumping jack 2 ทีค่ะ สลับกันแบบนี้นะคะ ทำตามดาวได้เลยค่ะ 3 4 แล้วก็กระโดด 1 2 เยี่ยมเลยค่ะ แทงเข่าขึ้นมา 4 ทีสลับซ้ายขวา กระโดด 2 ครั้ง ลงปลายเท้าอย่างเดียวนะคะ เราจะได้ทำได้อย่างว่องไวเนาะ แล้วก็ save เข่าด้วยค่ะ อีก 10 วินาที แค่ 2 ท่าแรกนะคะ หัวใจเราเริ่มเต้นไวละ ต่อไปค่ะ Quick Feet นะคะ ท่านี้เนี่ยก็คือท่าเท้าติดไฟอะค่ะ คือเราก็จะย่ำกับที่แบบนี้นะคะ แบบไวๆเลย ไวที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ค่ะ มาย่ำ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 สลัดไขมันกันนะคะ อย่าหยุดนะคะ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว ย่ำต่อ ย่ำต่อ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้โห ท่าแบบง่ายนะคะ แต่ก็เรียกเหงื่อได้ดีเลย ต่อไปนะคะ เราจะแทงเข่าเสร็จปุ๊บค่ะ ชกไปข้างหน้า 2 ทีนะคะ เราจะทำทีละข้างกันนะ เวลาแทงเข่านะคะ กระโดดขึ้นนิดนึงได้ค่ะ สุดยอดท่านี้ โดนทุกส่วนเลยนะคะ มาค่ะ แทงเข่าขึ้นมา ออกแรงด้วย ชกออกแรง 10 นาทีเอาให้คุ้มค่ะ อย่าออมแรงนะคะ แค่ 10 นาทีเอง อย่าออมแรง เอาให้เหนื่อยไปเลย เอาเหมือนกับว่าเราออกกำลังกายมา 30-40 นาที เต็มที่เลย ถ้าเราทำแล้วมันยังไม่สะใจเนี่ย อยากกระโดดสูงกว่านี้ อยากทำหนักกว่านี้ ทำได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความแข็งแรงของคุณเลยนะคะ สลับข้างกัน ชก2ที แทงเข่าฮึบ เยี่ยมค่ะ โห สุดยอดนะคะ ท่านี้ชอบมาก ได้ทุกส่วนจริงๆ ต้นขาเรียว ได้หน้าท้องอีก แล้วก็คาร์ดิโอในตัว โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ เหงื่อซึมละ แค่ไม่กี่ท่าเอง ต่อไปนะคะ เรามาเน้นแบบความเมื่อยกันบ้างนะ ท่านี้นะคะ ทำท่าสควอตค่ะ จากนั้นเตะซ้ายขวากันเลยนะคะ สควอตลงไปเนี่ย ต่ำนิดนึงค่ะ มันจะได้โดนก้นโดนขานะคะ แล้วก็เตะเลยค่ะ ออกแรงเตะซ้ายขวา สลับ ฮึบฮึบ เยี่ยมยอด ตอนนี้เราอยู่ที่นาทีที่5แล้วนะคะ อีกครึ่งทางค่ะ อีกครึ่งทาง แป๊บเดียวเลยวันนี้ มาไวไปไวนะคะ เอาไว้ในวันที่เรารู้สึกว่าเร่งรีบ รู้สึกไม่ค่อยมีเวลา แต่อยากเรียกเหงื่อแบบไวๆ ทำซ้ำได้ตลอดค่ะ ทำซ้ำจนเรารู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยนะคะ เราค่อยเปลี่ยนคลิปก็ยังได้เลย ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า lunge ค่ะ ท่านี้นะคะ ก็จะกึ่งๆท่า sumo squat ก็คือเราจะวางเท้านะคะ ให้ไกลกว่าท่า squat ปกติค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะทำท่า lunge ได้ด้วย ท่านี้ก็โดนแบบเน้นๆเลยค่ะ พวกขาเบียดนะคะ ขาด้านในก้นได้หมดค่ะ อีก 10 วินาที ต่อไปนะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะแทงเข่า2ทีค่ะ จากนั้นเตะข้างหน้าเตะข้างหลังนะคะ จริงๆก็ไม่เชิงว่าเตะด้านหลังนะคะ เตะข้างๆค่ะ เพราะเตะหลังอาจจะเซได้ แทงเข่า2ที เตะหน้า เตะข้าง เยี่ยมเลยค่ะ ซอฟต์ๆนะคะ อาจจะงงนิดนึงค่ะ <laughs> แต่ค่อยๆทำนะคะ พยายามเอาท่าใหม่ๆให้พวกเราได้ฝึกกันแบบฝึกสมองแล้วไม่น่าเบื่อด้วย บางทีทำแต่ท่าเดิมๆเราก็อาจเบื่อได้นะคะ ขนาดเราเองยังเบื่อเลย คือร่างกายเรามันก็จะเบื่อค่ะ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ ดาวก็เลยช่องของดาวเนี่ยลองสังเกต เราจะชอบเอาท่าใหม่ๆอะไรอย่างนี้มาให้พวกเราลองกัน บางทีอาจจะงงนิดนึงค่ะ แต่มันก็เป็นการฝึกสมาธินะคะ สลับข้าง ไปค่ะ เตะหน้าเตะข้างดึงเข่า2ที เหมือนเดิมเลย คลิปนี้ส่วนตัวดาวชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่ท่าที่แบบมัน burn ได้ แล้วก็เป็นท่าที่มันไม่ได้ยากมากค่ะ เราทำได้ทุกวันเลย นั่นก็คือเก็บเป็น favorite ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดไว้เลยนะคะ เผื่อวันไหนถ้าเราแบบอยาก burn ไวๆ แบบอาจจะหลังออกกำลังกายหลัก หรือว่าวันไหนที่แบบยุ่งๆ ก็ทำตามคลิปนี้ได้ตลอด ใครชอบคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ให้ดาวนิดนึงค่ะว่าชอบนะคะ ถ้าชอบกันเยอะนะคะ แล้วก็มีคนทำจบกันเยอะเนี่ย เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่นะคะ ที่เป็นแนวประมาณนี้แหละ แบบ burn แทนวิ่งอะไรเงี้ย เอาแบบเข้มข้น แต่คือไม่ต้องให้มันยากมากนะคะ เอาแบบเข้มข้นเรียกเหงื่อได้ แต่ไม่ได้ยากเกินไป เอามาฝากทุกคนอีกค่ะ ถ้าใครนะคะ ที่ทำเสร็จคอมเมนต์ให้ดาวนะคะ ถ้ามีเยอะถึงจะทำนะคะ แต่ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ดาวก็อาจจะทำแค่คลิปนี้แล้วเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะคะ ที่ทุกคนสนใจมากกว่าเนาะ ก็บอกดาวข้างล่างนิดนึงค่ะ ท่านี้ก็ง่ายนะคะ แต่ซ้ายขวาย่อเข่านิดนึงเนาะ จะได้ทำได้ไวๆ ทรงตัวดีๆด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ต้องใช้เสื่อเลยคือสบายมาก ทำที่ไหนก็ได้ ต่อไปนะคะ เราจะ butt kick ค่ะ butt kick พร้อมสะบัดแขนออกอย่างนี้นะคะ การที่เราสะบัดแขนไปด้วยเนี่ยก็คือได้แขน firm ด้วย กระโดดขึ้นมาค่ะ ลงแค่ปลายเท้านะคะ ย้ำหลายทีเลย เพราะว่าดาวอยากให้ทุกคนแบบได้ burn มากที่สุดอะ แต่ไม่อยากให้ลงเข่าเยอะเกินนะคะ ส้นเท้ายกไว้ เกร็งหน้าท้องสะบัดแขน แขนขนานไปกับพื้นค่ะ พยายามอย่าให้ไหล่ตก อย่าให้แขนตก ยกไว้ ยกไว้ อีกแค่ 10 วินาที โอ้โห เหนื่อยสุดๆ เหนื่อยสุดๆนะคะ ท่าสุดท้ายแล้ว มาท่านี้นะคะ เราจะกระโดดขึ้นค่ะ ใครกระโดดไม่ไหว ก็แค่ยกตัวขึ้นแล้วก็เขย่งเท้าก็พอ แต่ถ้าใครไหวมากระโดดไปด้วยกัน มา ไปไหม กระโดดไปด้วยกันไหม ถ้าไหวไปเลยค่ะ เยี่ยมยอด ท่าสุดท้ายแล้วไม่ต้องออมแรงแล้วนะ ไม่ต้องออมแรงแล้วนะ มาเต็มที่ 20 วิไม่กี่ทีทำได้ คุณทำได้ คุณทำได้ ท่องไว้ ท่องไว้ อยากลดหุ่น อยากลดไขมัน อยากลดพุง มันจะต้องออกไปด้วยการลงมือทำของเราเนี่ย มันไม่มีทางลัดนะคะ ไปค่ะ อีกนิดเดียว ฮึบ อึบ ฮึบ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ใครไหวทำต่อเลยนะ เซต2 เซต3